สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแน่ เพื่อไทยซัดรัฐบาล ปมยอดโอไมครอนในไทยพุ่งอันดับสองเอเชีย ลั่น จัดหนักซักฟอกประยุทธ์ สสเชียงใหม่ กระตุกรัฐ อย่าประมาท โควิดไม่ได้กระจอก ยอดโอมิครอนในไทย พุ่งอันดับสองเอเชีย สมคิดชี้ ปี หกห้า ฝ่ายค้านจัดหนักอภิปรายไม่ไว้วางใจบิ๊กตู่ การเมืองเข้มข้น เชื่อปลายวาระ สัมพันธ์พรรครัฐบาลมีปัญหา นางสาวทัศนีย์ บูรณุปกรณ์ สสเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความแสดงความเห็น กรณีการบริหารจัดการสถานการณ์โควิดสายพันธุ์โอมิครอน ระบุว่า ไทยพบโอมิครอนอันดับสองของเอเชีย สะท้อนว่าโควิดไม่กระจอก รัฐอย่าประมาท หยุดโทษประชาชน กุ้งได้อ่านข่าววันนี้แล้วรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากมีข่าวว่าประเทศไทยได้ขึ้นแท่นเป็นประเทศที่พบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอไมครอน เป็นอันดับสองของเอเชีย ข่าวนี้ทำให้ภาพเหตุการณ์ในอดีตของการระบาดในรอบที่ผ่านมา ย้อนกลับมาอีกครั้ง การระบาดที่ทำให้คนไทยติดเชื้อไปนับสองล้านคน เสียชีวิตไปกว่า สองหมื่น คน รัฐบาลคะ โควิดไม่ได้กระจอกอย่างที่ท่านเข้าใจ แต่โควิดมันพัฒนาไปได้หลากหลายสายพันธุ์ มากกว่าเซลล์ในสมองท่านนายกเสียอีก ที่ผ่านมา รัฐบาลกำลังประมาทเลินเล่อ และไม่ได้ยกการ์ดเพื่อป้องกันการระบาดของสายพันธุ์ดังกล่าวในประเทศอย่างมากพอ ดิฉันจึงขอย้ำข้อเสนอ ให้รัฐบาลเร่งดำเนินการก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป อันได้แก่ การตรวจคัดกรองเชิงรุก การทบทวนมาตรการรับชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศ ให้มีความรัดกุมมากขึ้น และเร่งระดมฉีดวัคซีนทั้งเข็มแรกและเข็มกระตุ้น ให้ประชาชนได้มากที่สุด เราไม่อยากเห็นการระบาดหนักของโควิดในประเทศไทย เราไม่อยากเห็นประเทศไทยต้องล็อกดาวน์อีกครั้ง เราไม่อยากเห็นคนไทยต้องตายข้างถนน ไม่อยากเห็นเศรษฐกิจที่ซบเซาหนักที่สุดในรอบหลายสิบปีอีกต่อไปแล้ว รัฐบาลอย่าประมาท และหยุดโทษประชาชนทุกครั้งที่เกิดการระบาด แล้วหันมาก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างจริงจัง ในการควบคุมการระบาดของโควิดให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ ทัศนีย์ บูรณุปกรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่ เขตหนึ่ง พรรคเพื่อไทย ด้านนายสมคิด เชื้อคง สส.อุบลราชธานี พรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธาน คณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน เปิดเผยว่า สถานการณ์การเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชื่อว่าคงร้อนแรงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจัยหลักคือปัญหาของพรรคร่วมรัฐบาล โดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐที่ยังคงควบคุมเสียงสสไม่ได้ ที่ผ่านมาพรรคฝ่ายค้านต้องบังคับทางอ้อม ให้ฝ่ายรัฐบาลมาเป็นองค์ประชุม เพื่อให้สภาเดินหน้าได้ เพราะฉะนั้นการเมืองในสภาปี หกห้า ต้องจับตาดูว่ามีกฎหมายไหนสำคัญเข้า โดยเฉพาะกฎหมายเกี่ยวกับการเงิน ต้องระวังเป็นพิเศษ เป็นธรรมดาเมื่อเข้าสู่ช่วงปลายของรัฐบาล ความสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมย่อมมีปัญหา พรรคร่วมรัฐบาลเริ่มไม่เกรงใจกัน ต่างฝ่ายต่างหาโอกาสในการฉกฉวยคะแนน ซึ่งหากไม่อยากให้เกิดปัญหา พรรคร่วมรัฐบาลควรไปเคลียร์กันเอง ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ต้องรับทั้งศึกในและศึกนอกรัฐบาล นายสมคิดกล่าวด้วยว่า ส่วนการนับอายุของพลเอกประยุทธ์ ทุกฝ่ายไม่ต้องมานั่งเถียงกัน พรรคเพื่อไทยยืนยัน เตรียมส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด นอกจากนี้ ในส่วนของการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่พรรคฝ่ายค้านเตรียมเสนอต่อประธานสภา ในเดือนมกราคมนี้ ดังนั้นการอภิปรายมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ถือเป็นความเสี่ยงของรัฐบาล พร้อมกันนั้น ในสมัยประชุมหน้า พรรคร่วมฝ่ายค้านเตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล เพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้าน ซึ่งการอภิปรายในสมัยประชุมนี้เตรียมจัดเต็มทั้งข้อมูล ข้อเท็จจริง หลักฐานการทุจริตของรัฐบาลมีเป็นจำนวนมาก ซึ่งการอภิปรายที่ผ่านมาของรัฐบาลไม่เคยตอบคำถามของฝ่ายค้านได้ ดังนั้นแม้รัฐบาลไม่สนใจ แต่พรรคร่วมฝ่ายค้านจะฟ้องประชาชน เพื่อให้รู้ถึงพฤติกรรมของรัฐบาล ที่บอกว่าทำเพื่อประชาชนนั้นไม่มีจริง พรรคฝ่ายค้านต้องการเปิดเผยการทุจริตของรัฐบาลนี้ ให้ประชาชนรับทราบทั้งหมด นายสมคิดกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ